เคารพผู้อาวุโสได้สมบัติของชาติ
有一个
มีชายชราคนหนึ่ง
老男人
ทำงานอยู่ในหน่วยงานอนุรักษ์โบราณวัตถุที่ปักกิ่ง
在北京的一个文物局部门工作，生了有
มีลูกสาว2 คนลูกชาย1คน
两女一男。老伴呢早早就去世了，
ภรรยาเสียชีวิตไปนานแล้ว ดังนั้น
所以他
เขาจึงต้องเป็นทั้งพ่อและแม่เลี้ยงดูลูกทั้งสามจนเติบใหญ่
又当爹又当妈，把三个孩子拉扯大，拉扯大到
จนมีหน้าที่การงานและแต่งงานกันหมดแล้ว
找了工作，结了婚。这老爷子舍不得吃，舍不得买任何新衣服，
ชายชราคนนี้ไม่กล้ากิน ไม่กล้าซื้อเสื้อผ้าใหม่ตลอดชีวิตแทบไม่ได้ซื้อเสื้อผ้าใหม่เลย
这一辈子没买过两套衣服。啊，那个时候人
ในสมัยนั้น รายได้ก็น้อย
收入也比较少，
ก็เอาให้ลูกหมด
都给子女，
โดยเฉพาะให้ลูกชายคนเล็ก
尤其是给了他最小的那个儿子，啊，给了
และตัวเองไม่กล้ากินอะไรทั้งสิ้น
所有自己舍不得吃的，
ขนาดซื้อปลาท่องโก 1ตัวก็คิดถึงแต่ว่าจะเอาไปให้ลูก
哪怕买根油条都惦记给他孩子
เป็นแบบนี้ตลอด
什么都是。过年的时候买一小块猪肉
วันตรุษจีนซื้อหมูชิ้นเล็กๆ ให้ลูกแบ่งกันกินส่วนตัวเอง
给他孩子分着吃，自己啊，连点汤都没喝。
แม้แต่น้ำซุปก็ไม่ได้กิน นี่แหละคือความรักที่มีต่อลูก
就是这样爱孩子，很文雅的一位老人，很有修养。
เป็นชายชราที่มีมารยาทได้รับการอบรมเลี้ยงดูมาอย่างดี ชายชราผู้นี้
这个老人家呢，这个年龄大了退休了，
มีอายุมากแล้วก็เกษียณ
老伴儿也没有了。
ภรรยาไม่มีแล้ว วันหนึ่งเป็นไข้หวัดรุนแรง
有一天呢，得了重感冒，
มีไข้และไอ
连着这个发烧、
ต่อเนื่อง
咳嗽，这个2、3个月好。
นานอยู่ 2-3 เดือนก็ไม่หาย
这个子女呢，
ลูกๆมาดูแลมาเยี่ยม
哎，
บางก็ลูกสาวคนโตบ้างก็ลูกชายคนเล็ก
要不是大女儿来，就是小儿子来，啊，经常看。
ผลัดกันมาดูแลเป็นประจำแต่ระหว่างการดูแล
但是在看的过程之中呢，
พวกเขาก็มักจะพูดถึงเรื่องเดิมๆบ่อยครั้ง
时不时的都提同样一件事情，
เขาถามว่าพ่อ
哎，爸，你之前我们小时候跟我们说的一个
ตอนที่พวกเรายังเด็กพ่อเคยบอกว่า
你弄来的一个
พ่อมีถ้วยที่แสนแพงใบหนึ่งที่จักรพรรดิใช้
这么个皇帝用过的碗，你藏在哪？
พ่อซ่อนไว้ที่ไหน ทุกครั้งที่พวกเขาพูดเช่นนี้ชายชราก็มองเห็นสีหน้าที่แฝงด้วยความละโมบโลภมาก
他们一说的时候，老人就看到了这个姐姐和弟弟那个表情上那种
ของ
眼藏贪欲的感觉，
ลูกสาวและลูกชาย ชายชราคนนี้จึงได้ทำสิ่งหนึ่ง
这老人就做出这么一个动作，
เขาตอบว่าพ่อซ่อนไว้ในบ้าน
就是说我藏在家里，等我有空的时候我拿出来给你们看。
ถ้าพ่อมีเวลาว่างจะออกมาให้ลูกดูนะ จากนั้นมาลูกทั้งสามคนก็รีบแย่งกันทำตัวว่าฉันเป็นคนกตัญญูที่สุดบางครั้งก็เอาขนมมาให้ซื้อไก่ย่างเป็นตัว
而且这个三个孩子就争先恐后的，就说我是最孝顺，啊，拿着小吃来呀，买只烧鸡呀，买半桶酒啊，啊，这个病好了之后也是也
ซื้อเหล้า แม้อาการป่วยจะหายแล้วแต่ลูกก็ยังดูแล
这样的一些动作，啊，看起来是孝顺。
ดูเหมือนมีความกตัญญู ชายชราจึงกระทำการขั้นต่อไป
老人就做了下一个把这三个孩子叫到跟前，
เรียกลูกทั้งสามคนมาอยู่ตรงหน้า
说这个小碗
แล้วพูดว่าถ้วยใบนี้
其实本来就该归政府，
จริงๆควรเป็นของรัฐบาล ทำไมนะเหรอพ่อจะบอกความจริงให้
为啥？说告你们实情，
จริงๆแล้วพ่อขโมยมันออกมา
其实是我偷出来咱哪咱买得起？
เราไม่มีทางซื้อได้อยู่แล้ว ชายชราจงใจพูดตอนนี้มีข่าวลือกระจายไปทั่ว
这老爷子故意说：“ 现在风声很紧，
พ่อจะคืนมันไปให้รัฐพ่อจะได้ชื่อว่าเป็นคนบริจาค
这样我把它捐回去，我还落个捐的名。”
ลูกทั้งสามคนฟังแล้วถึงกับอึ้งไปเลย
这兄弟仨一听就愣了，
อย่างนั้นเหรอ
啊，这样啊，
แล้วถ้าเราไม่คืนล่ะเราซ่อนไว้
那不捐，我藏着呢。说警察要追来
พ่อพูดว่าถ้าตำรวจตามมาล่ะ
说那也是啊，
ลูกๆตอบก็จริง
那既然非得捐就捐吧，
ถ้าอย่างนั้นก็ควรคืนดีกว่า เพื่อไม่ให้เกิดปัญหา
免得惹麻烦。
เก็บซ่อนโบราณวัตถุที่มีคุณค่าของชาติไว้
窝藏国家一级文物的话，那最起码得进监狱，
โทษเบาสุดยังไงก็ต้องติดคุก งั้นก็บริจาคเถอะ
那就捐吧。
ทั้งครอบครัว 4 คน
这一家四口一起，
นำถ้วยใบเล็กไปบริจาคคืนให้พระราชวังหรือหน่วยงานอนุรักษ์โบราณวัตถุแห่งชาติ
给故宫啊、国家文物局之类的，把小碗捐回去。哎，
ส่วนทาง
这个政府这边还是很表彰了一番的。哇，这个是什么什么朝代
รัฐบาลก็ยกย่องชื่นชมอย่างมาก ว้าวนี่เป็นถ้วยจากราชวงศ์นี้
非常名贵的碗
มีค่ามหาศาล ในโลกใบนี้มีเพียงไม่กี่ใบเท่านั้น
啊，全世界只有几只这么
เรื่องราวเป็นแบบนี้
是这样，还
หลังจากชื่นชมแล้วยังตีพิมพ์ลงหนังสือพิมพ์ด้วย
赞美了一番，还登了报纸。
ลูกๆก็ถามพ่ออีกว่าพ่อยังมีของดีอะไรอีกไหม
那几个孩子一问，爸，还有什么好东西？
พ่อตอบ
他爸说：“
พ่อขโมยมาแค่ถ้วยใบเดียว
我就偷过一只碗，
ไม่มีอย่างอื่นแล้ว
别的没有。
บ้านเรามีแค่2 ห้องลูกค้นดูเถอะ
咱们就这么两间屋，你翻吧，啥都没有。
ไม่มีอะไรเลยสามพี่น้องค้นไปค้นมาไม่มีของมีค่า
这哥几个翻了翻，确实没有什么值钱的，确实没什么值钱的。啊，他们是个普通收入的家庭，
อะไรเลยจริงๆเพราะเป็นครอบครัวที่มีรายได้เล็กน้อยแม่ก็ด่วนจากไปก่อนเขาก็ไม่ได้ทำธุรกิจเขาทำงานรับเงินที่ไม่มากนักจากหน่วยงานของรัฐ
妈妈去世的早，他也不做生意，他是在公家机关挣那点钱养活着一共四口人，
เลี้ยงดูทั้งหมด 4คนไม่มีเงินเก็บเลย
根本就没有存款，所以没有贵重东西。
จึงไม่มีสิ่งของมีค่า แต่หลังจากนั้น
但是从此之后，
ชายชราล้มป่วย
老人家病倒了，
ตลอดทั้งปีที่ป่วย
整个整整一年下来，
ลูกทั้งสามไม่มีใครมาดูแลเขาแม้แต่คนเดียว
他的三个孩子没有一个人来看过一面。
ตอนแรกเขาคิดว่าลูกคงยุ่ง
他一开始就以为孩子们忙，
หรือไม่ก็ตัวเองคงพูดอะไรผิดไปจนทำให้ลูกๆไม่พอใจยังโทรไปถามลูกๆ
还是不是自己说错什么话得罪他们，还打电话问一问，都找理由。
แต่พวกเขาอ้างเหตุผลสารพัดไม่มาเยี่ยมแต่ในเวลานั้น
可是这个时候呢，这个他病倒这没人管的这一年中，他的邻居有个小男孩，
ปีที่เขาป่วยไม่มีใครดูแล ข้างบ้านของเขามีเด็กน้อยคนหนึ่ง เป็นเด็กนักเรียนมัธยมปลาย
高中生。
เด็กคนนี้ชอบคุณลุงคนนี้มาก
这个小男孩呢就很喜欢这位老伯伯，
เพราะเขาชอบเล่าเรื่องต่างๆให้ฟัง
哎，人讲个故事呀，
ทั้งเป็นคนมีมารยาทและมีการศึกษา
啊什么之类的，又有修养，是个文化，哎，又
แต่ไม่มีใครดูแลลูก3 คนก็ไม่มาเลย
没人照顾，他那三个孩子都不来，哎，所以经常是妈妈煮的面条啊，做的饭呢，包的水饺啊，都是给老人端来，给老人聊聊天，
เพราะงั้นก็มักนำบะหมี่ กับข้าวเกี๊ยวที่แม่ทำมาให้ชายชราพูดคุยเล่นหยอกล้อกับชายชรา
给老人开个玩笑，下下象棋之类的，
เล่นหมากรุกทำให้เขามีความสุข
逗他开心。但是这小孩可这小花碗没有丝毫
เด็กคนนี้ไม่รู้เรื่องอะไรเกี่ยวกับถ้วยดอกไม้ใบเล็กนั่นเลย
后来老人又病倒了，
ต่อมาชายชราก็ทรุดอีก เพราะร่างกายอ่อนแอ
身体弱了，
พออากาศเย็นก็เป็นหวัดง่าย
哎，一天一冷就容易感冒，一感冒就
พอเป็นหวัดก็ทำให้ปอดบวม หรือหลอดลมอักเสบนี่แหละทั้งไอต้องนอนอยู่หลายเดือน
又肺炎、气管炎又引发了，又咳嗽，又躺几个月。
ในตอนแรกเด็กคนนี้อยู่เป็นเพื่อนเขาถึง 4 ทุ่มถึงกลับไปนอน
这个小孩一开始是这样，陪他到这晚上10 点半就回去睡觉，明天再上学。
เพราะวันรุ่งขึ้นยังต้องไปโรงเรียนต่อมาเขาเลยบอกกับแม่ไปว่าผมจะนอนเป็นเพื่อนคุณปู่
后来干脆给妈妈说，我就陪老大爷在这睡，
เพราะตอนกลางคืน
啊，这个他这个晚上要吃个药、喝个水啥的，
ต้องกินยาดื่มน้ำ
是吧？
แม่ดูสิไม่มีคนดูแลน่าสงสารมาก
你看没人照顾多可怜。所以这个小男孩经常是这样，
เด็กชายคนนี้ทำแบบนี้เรื่อยมาดูแลชายชราเหมือนเป็นลูกชายแท้ๆที่มีความกตัญญู
像个亲儿子孝敬的亲儿子一样来照顾这位老人。2、3 年以后，
2-3ปีต่อมาชายหนุ่มก็สอบเข้ามหาวิทยาลัย
这小伙子也考上大学了，哎，不能来照顾他了。
มาดูแลเขาไม่ได้แล้ว ชายชราก็คิดว่าเขาร่างกายไม่แข็งแรงเลยเกรงว่าวันหนึ่งก็ต้องจากไป
这个老爷子也觉得自己身体不太好，生怕哪一天死了。结果这个孩子去临考大学之前，
ในที่สุดก่อนที่เด็กชายจะสอบเข้ามหาวิทยาลัย
这老人家
ชายชราก็ทำเรื่องหนึ่งขึ้น
做了另外一件事，就叫着小男孩，
เรียกเด็กชายและพ่อแม่ของเขามาพร้อมหน้า เขาพูดถ้วยใบนี้
说我这个碗
มาจากรุ่นปู่ของเขาซื้อมาในราคามหาศาล
是他的爷爷那一辈是花了超级高价钱，就是
ถ้าเทียบกับตอนนี้ต้องซื้อคฤหาสน์หลังใหญ่หลายสิบหลังถึงจะแลกกับถ้วยใบเล็กนี้ได้ถ้วยอะไรแพงขนาดนี้
现在来说能买十几套大别墅的房子才能换一只这小碗，这么贵的，
ปู่ของเขาซื้อไว้ 2 ใบ
他爷爷买了两套，
สืบทอดกันมาและจะไม่มีวันขายเพราะเป็นสมบัติของตระกูล
祖传下来永远不卖，成为郑家之宝。但是呢，他那孩子呢不孝顺，
แต่ลูกของเขาไม่กตัญญู
这是都惦记这个碗，
คิดถึงแต่ถ้วยใบนี้เพราะพ่อของเขามีทรัพย์สินชิ้นนี้
为他父亲有这笔资产，
ผู้เป็นพ่อเลยตั้งใจเอาถ้วยใบนี้มาทำการทดสอบครั้งใหญ่
所以父亲故意拿这个碗做了这么一个巨大的实验。
ถ้าพ่อบริจาคถ้วยใบนี้ดูซิว่าลูกๆจะยังสนใจพ่ออยู่ไหม
我拿这个碗捐了，看你还怎么用。
ในที่สุดก็บริจาคถ้วยออกไป
结果就把一只碗捐了，另一只碗还在一个地方藏着，
ถ้วยอีกใบยังคงถูกซ่อนไว้อีกแห่งสิ่งของที่ประเมินค่าไม่ได้
价值连城的东西。
เขาบอกเด็กคนนี้รู้ความมาก
说这个孩子真懂事
ฉันมองเขาเหมือนเป็นลูกชายแท้ๆ
啊，我就把他当我的亲儿子，
ดีจริงๆ
真好。
เขาต้องออกจากปักกิ่งไปเรียนมหาลัยไม่รู้ว่าเราจะได้พบกันอีกเมื่อไหร่
他要上大学离开北京，不知道什么时候我们还能见面，
ไม่มีอะไรมาก
所以没别的，我送个小碗。
ฉันมอบถ้วยน้อยใบนี้ให้ เด็กคนนั้น
那小男孩马上说：“
รีบพูดทันที
大爷，也就是伯伯的意思，大爷，
คุณลุงครับ คุณลุงบ้านของเรามีถ้วย
我们家有的是碗，
จะเอาถ้วยใบนี้ไปทำไมครับเขาไม่รู้ว่าถ้วยใบนี้มีค่ามหาศาล
要这碗干嘛？但他不知道这么贵重啊。”
ชายชราถือไว้ในมือแล้วบอกดูสิ
老人家拿着，你看看，
นี่เรียกว่าถ้วยอันนี้อันนี้นะ
这是叫什么什么碗？
ทั่วทั้งจีนมีเพียง 7-8 ใบเท่านั้น
这个全中国只有7、8个，啊，没有了，
ไม่มีอีกแล้ว
故宫只有一个。
พระราชวังต้องห้ามมีแค่อันเดียวเขาบอก
说这个碗
ถ้วยใบนี้แพงมหาศาลเขาเล่าให้ฟังว่าตอนนั้น
非常贵，他讲他爷爷当年买花了多少钱，花的银子，也论拉银子哈，
ปู่ของเขาใช้เงินไปเท่าไหร่ใช้เหรียญเงิน ลากด้วยเกวียนวัวขนาดใหญ่ในสมัยนั้นถึง 3 คัน
当年大牛车是拉3 大车银子才能换这一只，
ถึงจะได้ถ้วยใบนี้มาแพงมหาศาลเลย
多贵呀！给这小伙
เขามอบถ้วยใบนี้ให้กับเด็กหนุ่มแต่เขาไม่รับ
太贵了。
มีค่ามากเกินไป
老人说，
ชายชราพูด
你不要的话，就是真的是
ถ้าเธอไม่รับ ถ้าฉันต้องมอบสิ่งนี้ให้กับลูกอกตัญญู
我把这个东西给了我那个不孝子的话，让我下地狱啊，我都眼睛都闭不上，
ส่งฉันไปนรกก็คงนอนตาไม่หลับ ตายอย่างไม่สงบ
死不瞑目。拿他们就会浪费。
ให้พวกเขาไปก็เสียเปล่า ฉันจะมอบสิ่งมีค่านี้ให้กับเธอ
这个宝贵的东西啊，我要传给你，
เธอเป็นเด็กที่มีจิตใจดี
你是个善良。宝物应该被善良的
สมบัติควรเป็น ของคนดี
所拥有。
เขายังบอกเด็กน้อยว่าพวกเราต่างเป็นผู้สัญจรไปมา
还告诉孩子说，咱们都是过客。是这样一个
สิ่งของล้ำค่าเช่นนี้
价值连城的一个东西呢，
หากเรามีบุญสัมพันธ์
我们如果有因缘，
เก็บรักษาไว้ให้โลกใบนี้
能为这个世界保管
หลายปีหรือหลายวันได้นี่ถือเป็นความรับผิดชอบและภารกิจของเรานะ
几年或几天，这都是我们的责任和使命。
เธอแค่ทำหน้าที่เป็นผู้ดูแลนี้ให้ดีก็พอ
你就做好这个保管就好。
จะจัดการยังไงต่อไปในอนาคต
至于将来怎么处置，
ขอมอบอำนาจให้เธอตัดสินใจเอง
权力交给你。
เรื่องราวก็เป็นแบบนี้
到后来，我知道了中国一个著名的
ต่อมาภายหลังอาจารย์รู้มาว่าพ่อค้าของโบราณชาวจีนชื่อดังคนหนึ่งส่งคนไปตามหาเด็กคนนี้
超级的古董商，找人找这个孩子，
เด็กคนนี้ไปจากปักกิ่งก็เพราะชามใบนี้
这个孩子为这个事儿，为这只碗离开了北京，
และย้ายที่อยู่ติดต่อกัน 2-3 ครั้งตอนนี้ย้ายไปที่ไหนอาจารย์ก็ไม่รู้เด็กหนุ่มคนนี้ซ่อนตัว
连着搬了2、3次家，现在搬哪去我也不知道。这时候小伙躲着，
เขาบอกว่านี่คือสายสัมพันธ์แห่งมิตรภาพผมไม่ขาย
说这是一份情谊，我不卖。
เด็กคนนี้มีจิตใจแน่วแน่
这小伙也是有骨气，
ให้ตายยังไงก็ไม่ขาย
打死都不卖。
对，所以这是一只小碗的故事。
นี่คือเรื่องราวของถ้วยใบเล็ก
一个人
หากคนคนหนึ่ง
对生养的父母
ไม่มีความเคารพเห็นคุณค่า
都没有一个恭敬、
แล้วรัก พ่อแม่
珍惜、
ผู้ให้กำเนิด
敬爱之心，
เขาจะขาดความเป็นมนุษย์
就没有了人情味儿。
ทรัพย์สมบัติใดๆ
任何的宝物
ก็จะหลุดลอยไปจากมือของเขา
都会从他的手边溜走。哪怕今天你穷得吃不上饭，
แม้ในวันนี้คุณจะยากจนไม่มีข้าวกินเร่ร่อนตามถนน
流浪街头，
แต่หากคุณมีคุณธรรม
如果有一个高尚的、
และจิตใจดีมีเมตตา
善良的人品，老天
สวรรค์จะคอยปกป้องดูแลคุณ
都会关爱你、照顾你。对，所以希望大家
หวังว่าทุกคนจะเรียนรู้อะไรบางอย่างจากเรื่องนี้
从中能学到一点。